เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะ เราต้องให้เขาทายก่อนว่าเราอยู่ไหนกัน อยากบ่นได้ไหมว่าแบบ <laughs> ว่าแบบอุตส่าห์กลับมา ทำไมมันมันช้าจัง
ไปบินกันเต็มเลยอ่ะ
บิน
อืม
ว้าว
บิน
เนี่ยอยู่เนี่ยไปแปะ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 ประจำเลย
ทำไมไม่ขึ้นคนดูเลย สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้ยเล็บสวยอ่ะ
แน่นอน
ไหนทำที่ไหนอ่ะ
อุ้ยเรียบ
ให้ทายค่ะว่าอยู่ไหน ทำอยู่
ไม่ใช่
ให้ทายค่ะทุกคนว่าอยู่อยู่ไหน
อะไรนะ
แมนน่ารักดีจริงหรอ คือจะบอกว่าแมนไม่ใช่ มันคือพู่กันนะทุกคน แล้วก็หนูก็ทำเป็นปะรูปหัวใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขียนว่านีนี่ วันนี้เราจะมาแป๊บเดียว คือเราจะให้ทายนะคะว่าเราอยู่ไหนกัน ใช่ อยู่หอพักครับ ตอนนี้เรากำลังกิน ทุกคนหนูจะบอกว่าหนูอุตส่าห์กลับมาเชียงใหม่ใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยโรงเรียนหนูประกาศปิดโรงเรียน
ตอนถึงเลย
แล้วก็คือใช่ถึงแล้วปุ๊บประกาศปุ๊บเลยหนูอุตส่าห์กลับมาจบเลย แล้วก็ต้องกลับบ้านไปอีก น่าเศร้าจริงๆอะไรวะ
ข้างบ้านนี่ล็อกจริงๆเลยนะคะเนี่ย
เอาจริงเลยลืมว่าแบบเอาข้างบ้านเปิดเพลงนะคะทุกคน
พี่เขาเปิดเผื่อเรา
ไม่ใช่ไฟดับ แต่ว่าเราอยู่ในที่มืด
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เราอยู่ข้างนอก
เราอยู่ข้างนอก ข้างนอกหอ
อะไร
ไฟเปิดไม่กดเปิดไฟให้
อะไรเนี่ย
ใช่ มาบ่นแค่นี้แหละ มันจะต้องกลับบ้านละพรุ่งเนี้ย มาทำไมก็ไม่รู้ อาจจะแบบมาหาน้องๆเฉยๆเหงามารับชมบรรยากาศเชียงใหม่แล้วก็กลับ
มีความสุขมากๆเลย
นี่นี่เคยดูอันเดอร์ค่ะไหมเคยค่ะเฮ้ยมิว นี่กับพันกับมิว โอเคค่ะทุกคนอ๋อตอนนี้ปวดหัวมาก เราก็จะไปแล้วค่ะ เรามาเอ๊ะ มันคือสองนาทีเองอะเอาสักสิบนาทีก็เดี๋ยวเราจะอัดกิตกลับไปอัด greeting ของจริง
ของปลอมเป็นไงนะ
สาธุ
ของปลามือกดเข้าไปดูอย่างเดียวแล้วก็ออก
ใช่ ก็ดูอย่างเดียวแล้วก็อ่ะเดี๋ยวค่ะทำคือว่าเราหยุดเราไปเที่ยวปีใหม่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบขี้เกียจ แต่ว่าจะกลับไปทำแล้ว พอกลับบ้านโรงเรียนประกาศเปิดตอนนี้ฮาเลยนะทุกคน ไม่เอาแล้วนะ
โรงเรียนเลื่อนเลื่อนวันหยุดไปเป็นวันอื่น
โรงเรียนเลื่อน นีนี่เมนใครใน aespa แน่นอนสิเขาว่าวินเตอร์
อุ้ย
ชอบวินเตอร์มาก
มันมันมีวงวงหนึ่งอะที่เหมือนหนูเห็นในหัวเตียงพี่นีนี่เลยอะ
วินเทอร์ อะไร
ที่เขามาเต้นของ TikTok อะ
อ๋อ Treasure
ใช่แนะนำหนูหน่อยหนูไม่รู้จักวงนั้นเลย
ใช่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  ได้เดี๋ยวที่แนะนำให้ ทุกคนหนูคลั่งรักวินเทอร์มากๆอ่ะ แบบช่วงนี้แบบ I love you ใช่
ที่นี่
ใช่ค่ะ แซ่บแซ่บ
อุ้ยทั้งคำเลยเหรอ
สุดยอด คือน้องกินยั่วอยู่ตรงนี้ เราจะไม่กิน เราจะไม่กิน ไปเที่ยวภูเก็ตเผื่อนะจริงโอ้ยหนูอยากไปบ้างอะแต่ว่า แต่ว่าแบบ นั่นแหละโควิดมันไปไหนไม่ได้เลย อวดแมวอะไรจ้าฉันอยู่เชียงใหม่จ้ะ ฉันไม่มีแมวจ้ะตอนนี้ แมวจรจัดตรงไหนตรงเมื่อกี้แมวมันผ่านผ่าน
เมื่อกี้เลย
อุ้ยแมวแมวของเรา ตอนเช้าเช้ามานั่งอยู่ตรงนี้
อืม
โดนแมวข่วนเป็นหนึ่งแมตช์ที่เท้านะคะ แต่ว่าโชว์ไม่ได้ โชว์อากาศเชียงใหม่ละสุดอากาศ มีคนติดโควิดเพิ่มเลยนะเชียงใหม่ ไม่เอาแล้ว กลับมากับตัวได้เลยได้เลย แมวชื่ออะไร ที่จริงมันมีสองตัวเป็นของป้าหนู แล้วป้าหนูก็แบบเอามาเล่นด้วยใช่ไหมก็แบบป้าก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละ ก็ สวย ใครอะสวยมาก นึกว่าวินเตอร์
โอ้โห
วินเทอร์ วินเทอร์ คือมันมีสองตัวใช่ไหมทุกคน ตัวสีที่หนูถ่ายก็ชื่อว่าคาปูชิโน่ อีกตัวนึงชื่อว่าชานม อย่าว่านะ คือหนูไม่ได้ตั้ง <laughs> ป้าหนูตั้ง
อันนี้นะ ที่วง
เธอจะกลับจองตั๋วกลับเหรอ
Yeah.
กลับพรุ่งนี้พร้อมพี่ไหม พี่กลับวันอาทิตย์หน้า พี่บอกแล้ว
มีความหมาย
มีความลับที่อยู่ในใจ
มีความลับที่อยู่ข้างใน
พี่กลับอาทิตย์หน้า ต้องอยู่
อาทิตย์หน้าเนาะเดือนหน้าเลยไม่ต้องกลับละ
เออกลับเดือนหน้าไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้วพี่เกียจ
อยู่อยู่เรียนเรียนทิพย์
เออจริง เรียนออนไลน์อยู่เรียนออนไลน์ดีกว่า เฮ้ย เพลงนี้พี่ชอบ
อุ้ย
คือข้างบ้านเปิดเพลงร็อกมาก
เหมือนใน เหมือนในเอสอะไรพัน
เอสปาเหรอ
อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เป็นเอสปา
เอ เอสเอ็ม อาร์
ไอ้ยา
เอ้ยน่ารักอ่ะ
มีความหมายใช่ไหม อุ๊ยหนูจะทำอะไรให้ดู
ไม่มีอะไรทำแล้วนี่
หนูจะทำอะไรให้ดู ตกใจแน่ๆทุกคนต้องตกใจแน่ๆ ไลฟ์ใครอ่ะ นี่นี่นี่ ทำอะไรให้ดู
มิวจะส่งของขวัญให้พี่เหรอ ไม่ขึ้นพี่น้องครับ
นี่นี่นี่
ส่งเลยมิว อย่าส่งอย่าเพิ่งส่ง
จริงเหรอ หนึ่ง
อยู่กับมิวกับพันค่ะ ตอนนี้มันจะเบอร์เบอร์เนี่ยทุกคนหนูแบบ ไม่มีแรงเลยอะพักผ่อนน้อยมากวันนี้รู้ไหมคะว่าเมื่อคืนนี้หนูจัดของนานมากถึงตีสองตื่นมาหกโมงเช้ามาขึ้นเครื่อง
จริงปะเนี่ย
ใช่แล้วฉันก็แบบนอนแค่บนเครื่องแล้วฉันก็แบบเหนื่อยแบบพักผ่อนน้อยมาก ขอโทษในความนอนนะของหนูด้วยอาจจะแบบเบอร์เบอร์อาจจะแบบ สติไม่เต็มอะไรเงี้ย
แล้วถ้าชัดๆไป
ได้เข้าใจว่าฉันดวงใจของ
อุ้ย
หานหยุดหยุด
Yes, stop, just stop,
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ
stop.
ทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร
อุ้ย
เน่รู้จักเหรอ
สิ่งเงินทองเป็นของ
เป็นทองมากไป ถ้าเป็นกันแต่ไปหลายคน
ทำไมไม่
เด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 
เงินทุนผมเป็น
อุ้ย
ของคุณ
ของคุณ
ผมคนจริงนะ
ตันชีวานี่ยอมพี่ให้เธอ
ผมคนจริงนะ
นะ
ชื่ออะไร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย
เอยโย
ง่วง
what's up
ง่วงจัง จีบ อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ งานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร เศษเงินทองเป็นของนอกกาย กันตายไปหลายคน
แต่สิ่งนี้ต้องเป็น
เป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้ เลย ชอบเพลงนี้
หนูก็ชอบเหมือนกัน ฟังจาก TikTok
แต่ว่าแบบตอนนี้มีคนเปิดเพลงแข่งกับเรา
มีคนเปิดเพลงร็อกแข่งกับเราค่ะทุกคน
ไปนอนไหมใช่ง่วงมากแต่อยากไลฟ์อะขอไลฟ์ก่อนได้ไหม
หนุกไหมเพ่ หนุกเนาะ
หาแอลกอฮอล์ก่อน
อุ๊ยอ่ะ
อย่าลืมล้างมือกันเยอะๆนะทุกคน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเจลแอลกอฮอล์ค่ะ นี่นะคะ
เราใช้เจลแอลกอฮอล์ตั้ง
อุ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
โกงเงินทองเป็น
ทาน
ใช่
ของนอกกาย
ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย
กลิ่นแอลกอฮอล์
อีกหนึ่งนาทีไปนอน
ถ้าฟันกันตายอะไร
ฝันดีนะทุกคน
ไม่ใช่หนึ่งนาทีนะอีกสามสิบวิ
อยากฟังเพลงอะไรกันคะ
เพราะว่า เราต้องเก็บหนึ่งเนืองเนียง
ใช่ อ่าง่วง
เรื่อง ไปวงแตกวงแตก
ทำไมมืดเชียวเพราะว่าเราอยู่ข้างนอก
ฮะ
โอ้โอม <laughs> ยุงยุงเข้ายุงเข้าจมูก
อะไรนะ โอ้โอ้
เธอยังกินกันไม่หมด
ค่ะ
<coughs> ยังไม่หมดเลยนะ
ยุงยุงเข้าไปแล้ว
ยุงเข้ายุงเข้า ฮันหยุด stop
สำลักสำลักสำลัก สำลัก เงียบเลยกัน
เพิ่งมาทันครับแต่หนูจะไปนอนแล้วนะฮะ
นี่นะคะเป็นถาดเสิร์ฟอาหารของเรา
อุ้ย
มาไวจังเนิ่เนิ่เนิ่ต้อง
สิ่งเงินทองเป็นของ
ไปพักผ่อนเยอะๆโอ๊ย
ถ้าฟังกันได้
พักผ่อนเยอะ
อะไร เฮ้ยแล้วเราก็ทิ้งนี่เนี่ย
นอนไม่จริงแต่ว่า นอนเล่นโทรศัพท์ต่อเลย
ทิ้งเลยเหรอ
อิ่มไหมล่ะ
อิ่มไหมล่ะ
วันนี้มีนจะมานอนดู
เก็บอันนี้ไว้เก็บอันนี้ไว้
ที่จริงมินกลับบ้านแล้วแต่ว่ามินจะมานอนเป็นเพื่อน
อันนี้อันนี้ใช่ แป้ง แป้งอยู่นู่น ข้างที่นี่
เด็กน้อยง่วงนอนใช่คิดถึงจึงมาหา คิดถึงจึงมาหาอยาก
อยากรู้อ่ะเขาทำอะไรกัน
อยากแต่งก่อนคิดถึงจึงมาหาอยากจะลา แต่ก็มา
อยากจะลาแต่ก็ไม่ได้
อยากจะลา
คิดถึงจึงมาหาอยากจะลาแต่ก็ไม่ได้
อยากจะลาแต่ก็ไม่ได้
เครื่องบินเขาไปไหม
อยากใฝ่หาความรู้จังแต่โรงเรียน
ก็ดันปิด
ก็ยังปิด
ปิดมิดชิด
ปิดมิดชิดเพราะโควิด
ไม่ให้ผมเข้า
ปิดมิดชิดเพราะโควิด
กำลังจะมา
ติดติดติด
ต้องสระอิดสระอิด
เพราะโควิด
อิสระ
เพราะโควิด
ถ้าคุณมา
คิดจะฆ่าเรา
ติด
คิดจะ เราต้องเราต้องแบบถามอย่างหนึ่งตอบอย่างหนึ่งอ่ะเคยเล่นปะ กินข้าวยัง ทำ
คืออะไร
แบบทำ
ตอบไม่ตรงคำถามอ่ามามา
เออทำมาตอบ
แต่
มามา กินข้าวยัง
ไม่
ไปนี่มาไปเมื่อวานไป ห้างสรรพสินค้ามา
จริงเหรออร่อยจัง
อ๋อแก้วน้ำ
คืออะไร
อุ้ย ชอบบรรยากาศจัง
อ๋ออ๋อใช่อร่อยอร่อยอร่อย
เออจริงพี่น้ำมันจะหมดแก้วแล้วเนี่ย
อ๋อถ้วยดีเออถ้วยสวยดีถ้วยสวยดี
เออเดี๋ยวน้ำจิ้มอร่อยมาก
จริงคุกกี้อะไรนี่คุกกี้ของปีใหม่เนี่ยคน
เอ้ไอ้ที่
โอ้ย
ชอบกินเยอะ
เขาล้างมือแอปอะ
พัดลมเย็นจังเลยอ่ะ
บรรยากาศดีเนาะ
เออเออแก้วน้ำเนี่ย
มืดจัง
<laughs> ยุงอย่างเยอะ
อ๋อเราตักผ้าดิ
โอ้ยน้ำจิ้มเปรี้ยวเคยกิน
<laughs> เฮ้ยลืมซักผ้า
เฮ้ยลืมล้างจาน
อ้าว
ไม่ได้มันของ
เอา
แต่มัน
กัน
ไม่ได้เหรอ
จะบูด
อ้าว อะไรอะประตูสวยประตูสวย
อ้าวถังขยะเป็นอะไรเนี่ย
อย่า <laughs> อย่าลืมนอน
อ้าวลมแรงจังเลยอ่ะ
โอ้โหวันนี้อิ่มมากนอนเต็มอิ่มมาก
ตื่นเช้าจัง
โอ้ย
อ๋อเครื่องบินบินไปละ
งง วันนี้ดาวสวย
พี่ต้องเล่นอันนี้ต้องเล่นที่แบบถามคำถามแบบถามจริงๆแบบอย่าง อย่างปลาดาวสีอะไรก็ต้องตอบแบบว่า
อ๋อ
สีน้ำเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็ตอบตรงคำถามดิ
แบบ ไม่ไม่แบบว่าปลาดาวไม่สีน้ำเงิน มันสีเหลือง
ปลาดาวมันมีสีน้ำเงินมันมีหลายสาย
แต่
เอาเหรอ
พันธุ์
เออ
อ้าว
อ้าวโดนตีกลับแล้วคุยคนละเรื่องเดียวกัน
อย่างอย่างแบบอะไรมีเกมมันเคยเห็นหน้ามันสนุกอะแต่ว่า
เกมอ๋อไอไอแอปถ่ายรูปอะ
ตอบไม่ตรงคำถามอะที่มันเป็นแบบว่าน้อง
อุ้ยเหมือนที่ถามว่าแบบว่า อะไรนะ วันนี้ให้ present ชุด แต่ว่า
ตื่นเช้าจังตังอยู่ครบ
เขาเรียกว่าอะไรนะ พอ present ชุดเสร็จปุ๊บ ไม่
ตังอยู่ครบรบไม่ขาด
ลืม
อะไร
<laughs> รบไม่ขาดชีวิตเรา ช่างเป็นทุกข์
ไม่เคยพลาด
อยากจะนั่งตุ๊กตุ๊ก
ไปเชียงใหม่
ไปชายหาดไปชายหาดอยากจะนั่งตุ๊กตุ๊กไปชายหาด
หนึ่งหนึ่งมุกโชว์น้องๆไม่ได้เดี๋ยวน้องขำเกินไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้
ไอไออะไรนะ
Special ฮะ
ระวังลื่นตรงนั้นอะมันลื่น
จริงเหรอหล่อลื่นเหรอ
ครูเอได้กล่าวไว้ใช่หล่อลื่น
ไอ้ยะ สวยลื่นดีปะ
เออเออไม่น่ามี
อีกหกนาทีจะไปของจริง ฟอร์เจนเป็นอะไรกันครับผมไม่ใช่ชื่อฟอร์เจนครับผมไม่รู้ต้องให้เขาไปแถลงกันเอง
เราว่าเราเก็บจานกันดีกว่า
ผมชื่อนีนี่
อันนี้
เก็บ เก็บว่าหรอ
อันนี้คือ
ฮะ ใช่ไหมเฉยอย่างงี้ สิบนาทีไม่มีจริง โอเคอุ้ยมิว Don't touch
นี่พี่มันขนาดนี้เลยนะ
อิว
พี่คนบอกแล้วแบบนี้ก่อน
อย่าเล่นอยากเล่นของกินเอ้ยเราอยาก plan อะอยาก plan
แทนไหม
ห้ามห้ามบอกใคร
ไม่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 
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก เราก็
ไม่เราเรากินเสร็จแล้วไง
โอ๊ย
อันอันนี้เรากินหมดแล้ว
อีไม่ มันจะล้างมือเดี๋ยวขอล้างมือก่อนเอาออกไปก่อน
ทุกคนน้องในของกิน
เก๋แย่
ท่านกับมิวเป็นอะไรกัน
แล้วเราก็
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
อุ๊ยเป็น
เป็นมากกว่าเพื่อน
เป็นมากกว่า
เพื่อนเป็นเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน
นอน
ชุบแป้งทอดฮะ
ไม่ก็นอนด้วยกันไงวันเนี้ยเออ
เออนอนได้ยัง
อ๋อแล้วไปเฮ้ยอย่าอย่าเอาไปใส่ในนั้น
ทำไมอะ
เสียดาย
ไม่ไม่ยังมีน้ำจิ้มแบบเป็นถุงอีกเยอะอย่าบอกนะว่าทิ้งแล้ว
โฮ้ยถ้าสมมติว่าเกมจะกินนี่อีกอะ
อ้าวเออจริงด้วยเอาตักออก
อิว
ถ้าสมมติว่าอะไรนะ
ทุกคนไม่อยากอยู่แล้วกับคนแบบนี้
ถ้าสมมติว่าอะไรนะ
นี่ไงฝั่งนี้มันยังไม่โดนโดนแค่ฝั่งเดียว
ไม่เรากินกันหมดแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นแบบเศษเล็กๆน้อย
ขายแมสหน่อยแมสหนูนะคะก็ใส่แล้วหน้าตาดีมาก
ตอนชัด มี อุ้ยพันใส่ลงไปอีกทำไมอ่ะ
ใส่แล้วแบบป้องกันโควิดไม่มีทางติดโควิดแน่นอน
ๆอุ้ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
ถึงมัน
นี่
ถึงมันจะดูไม่ออกว่าหนูวาดพู่กันก็เหอะนะแต่มันมีเส้นปะนะทุกคนแบบเส้นปะเป็นหัวใจจากหนูเลยนะคะแล้วก็มีคำว่านีนี่ด้วยนะคะ
เป็นก๋วยเตี๋ยว
แบบมี detail น้อย แต่ความ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะตอกโบกีอะ
ความเขาเรียกว่าอะไร detail น้อยแต่ความปลอดภัยหายห่วงไม่ติดโควิดแน่นอน
ใช่ไหม ทิชชู่เลยอะ
ถ้าติดยินดีคืนเงินล้อเล่น ล้อเล่นเดี๋ยวโดนติดจริง
นี่พี่นี่น่ากินไหม
นี่นี่เปลี่ยนฐานด้วย
พี่นี่ดูดิหนูทำเมนูใหม่
ใส่ฐาน ไม่เอาไม่เล่น
ไม่ได้เล่น
พี่นีนี่เหมือนกำลังดูแลน้องๆอยู่เลยอะ
เฮ้ย
สลามสลาม
เราออกไปกินต่อกันปะ
ไปปะ
เฮ้ยไม่ได้เราต้องกักตัว
อุ้ย กันทัดมี
Don't touch me
เนี่ยสั่งแกร็บ
โอเคสั่งแกร็บ
ชีวิตดีเมื่อมี
แกร็บ
แกร็บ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 
แกร็บแกร็บเนี่ยเวลาพิมพ์ในกลุ่มว่าแบบใครสั่งแกร็บจะชอบมันจะชอบขึ้นให้เป็น
ใครสั่งแก็บ
เออแกร็บแล้วก็แบบมันจะขึ้นแป้นพิมพ์หนูมันจะขึ้นเป็นแกรับอ่ะ
อยากกิน
เป็นไหมเวลาหนูพิมพ์
พี่นีนี่ไม่
ไม่เป็น
ในกลุ่ม
ได้ฟัง
ไม่ได้บัง
เวลา เวลาพิมพ์ในกลุ่มว่าแบบทางสั่งแกร็บค่ะมันจะขึ้นเป็นแบบ
ทานสั่งแกบค่ะ
ไม่แบบในในแป้นพิมพ์หนูมันจะขึ้นเป็นแบบแกรับอะ ทางสั่งแกรับค่ะอย่างเงี้ย
แกรับ
แกรับ กาแรป
ครับแก
นี่มิ้วไม่สแตนบ้าง
พี่นีนี่กับหนูเป็นอะไรกันนะคะปฟกค่ะ
ยังดีที่ยังน้อยได้จด
น้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป
มันจะได้อยู่ที่ตรงไหนฮะลองไง
ในความฝัน
ที่เตือนให้ถึ
ใน
อยากเห็นหน้ามิวเห็นได้ไหม
ง
ล้างมือแบบ
คำมามา
วุ้นเส้น
คำมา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 
ล้างเปียก
จุ๊บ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 
เฮ้ย
นี่ค่ะนอน
น้ำหมาหาย
บอลลูนว่าไงนะคะไม่เห็น
พันพันล้างตรงนี้เลยปะ
มาครั้งแรกครับ
ล้างตรงนี้เสร็จแล้วเข้าไปคว่ำจานเลย
เนี่ยคนชอบพูดมาครั้งแรกแล้วไม่เชื่อหรอกนะ
น้ำยาล้างจานมีปะ
มี
กาจะจัดเพราะว่านอนน้อยอะทุกคน
มาล้างเลย ล้างเลย
ไม่ได้แบบอะไรเลย
แล้วทิ้งตรงไหนเนี่ย แต่มันยังอยู่ที่ยัง
อันนี้เดี๋ยว
ไม่ต้องหลับ
ก่อน
เลย
อย่าเพิ่งหลับ
ต้องหาถุงใส่
เราห้ามหลับ
ตักเลย ว่าครั้งหนึ่งเคย
อันนี้น้ำน้ำเฉย
ไปทิ้งไปทิ้งเดี๋ยวเอาอันนี้ไป อีสกปรก
ฉันคลั่งรักแกทำไงดี
แม่พาพี่พี่ว่างไหม
ก็คลั่งรักต่อไปเพราะว่าเราอยากให้เธอคลั่งรักเราเยอะๆครับ
พี่นี่ ว่างไหมเปิดขยะให้หน่อย
<laughs> เดมา เร็วๆนะเร็วเลย อย่ามาสะบัดใส่ฉันนะ จะกรูมันนะ คนอาจจะแบบ เห็น เห็นสิ่งไม่ดี ใช่ Your mom too mom
ไม่เป็นไรไว้ได้ก่อน
รองเท้าใหม่ เออทำไมชอบดูรองเท้าหนูฮะ อยากให้อวดเหรอ แต่ว่าไม่อวด หรอก เราซื้อมาเยอะๆเลย จะได้ท้วงเยอะๆว่าเปลี่ยนรองเท้า โควิดไม่กลัวกลัวเธอไม่รักครับ ก็รักอยู่แล้วไม่ต้องกลัว <laughs>
จบ
นอนก่อนไหมนี่นี่ <laughs> นี่นี่จะไม่นอน นี่นี่จะไลฟ์ก่อนค่อยนอน <laughs> นอนเถอะนะคนดี กล่อมเรานอนดิ <coughs> เฮ้ยเธอพูดชื่อแบรนด์ไม่ได้ ฉันเป็นทาสรัก ฟอลองไง F I L A ก็เลยมีแต่อันนี้ แต่ว่าแต่ก่อนใช้ อดอ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ใช้แต่ฟอลอ มาถึงรองเท้านะทุกคน พักสายตาเธอนะคนดี นี่ตื่นแล้วอืมซ้ำตื่น จริงสิบนาทีไม่มีจริงจริงด้วยอ่ะแบบ ไปล้างจานเหรอจ๊ะหนู ฮะ
อ๋อคน
หนูชอบจังมืด
จะไปล้างถ้วยน้ำที่กัน
นี่นี่จู้ผมหน่อย ข้าต้อง <laughs> ข้าคิดถึงสหายนะข้าก็คิดถึงสหายซิตี้ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังก็คือว่าฉันมาถึงเชียงใหม่ใช่ปะแล้วทีเนี้ยฉันเพิ่ง โรงเรียนฉันเพิ่งแบบประกาศไปว่าปิดแล้วคือฉันก็ต้องกลับบ้านอีกแล้วคือเพิ่งมาถึงอะนะ ซิตาก็ไม่ได้เจอกันแล้ว วาฟเฟิลฮ่องกงก็คงไม่ต้องกิน <laughs> เหลี่ยมปะเหลี่ยมปะ เหลี่ยมเหลี่ยม อยากไปเจอเพื่อนๆแล้วแล้วฉันก็ต้องอยู่กับน้องๆจริงแล้วค่าตั๋วแพงมากแม่ อย่ามาเหลี่ยมนะก็เธอยังไม่กลับมาแล้วคงอีกนานกว่าจะเจอกันแกคงลืมแล้วแหละสิตา เราจะทำท่าลืมเหมือนกันทำท่าลืมเมื่อกี้พูดอะไรไปลืมแล้ว ซิตี้ <laughs> ใช่หนูชอบเรียกสตาร์ว่าซิตี้ งามแต่งามตักงามนักงามหนานี่นี่นี่นา สัง มาหน้าหักงอ งอ เปรี้ยวเงาะ ใครไม่เหลี่ยมงูเหลี่ยมแฮ่งูเหลือม ไม่หนูต้องกลับหรอไม่กลับหรอ ไม่ได้อะดี พ่อแม่คิดถึงแย่ มาละหนูไปแล้วดีกว่าหนูแบบง่วงมากเลยอะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เจอกัน เพิ่งมาไม่ทันแล้วครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน <laughs> ไปนอนแล้วนะฝันดีค่ะลาลา